โอเคคุณจำเมลิน่าได้ไหมครับ คือเรื่องเป็นงี้ครับ ตอนนี้เธอแยกทางกับผมแล้วครับ ด้วยสาเหตุที่ว่า ตอนนี้ผมมีแผลเป็นน่ารังเกียจ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ผม mindless ไปแล้ว และสิ่งนั้นมันทำให้ผมเข้าสู่ด้านมืดของพลัง ดูสีตาครับกลายเป็น Sith Lord ผมจึงกลายเป็น Edgelord และทำการฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าอย่างทารุณ แต่แล้วผมก็ได้รู้ว่าในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันต้อง ชีวิต โอ้ยมึงจะขำอะไรนักหนาฮะ ผมได้เดินทางกลับมาศัลยกรรมให้ตัวใสปิ๊งเหมือนเดิมที่ฮอกวอตส์ความ edgy ของผมก็ได้ถูกชาลาง และก็เอาดาบเคียนี่ไปทิ้งเลยและเพื่อการตามหาอะไรสักอย่างผมจึงกลับไปที่หอคอยของรานี ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่เป็นไรใครทำลูกพี่ โอ้เชี่ยอย่าอย่าลูกพี่ผมไม่อยากทำลูกพี่ สติกลับมาลูกพี่ เอ้ยอย่าลูกพี่ผมไม่อยากฆ่าลูกพี่แต่เอาเป็นว่าอ้ายเฮ้ย ผมเสียใจด้วยลูกพี่ แต่ลูกพี่ไม่ได้ไปต่อ ลูกพี่เขาตามซิมลานีมานาน มันทำให้เขาเป็น madness ไม่เป็นไรลูกพี่ผมจะซิมลานีเผื่อคุณเอง และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่Moonlight Altar แล้ว ซึ่งแม่งโคตรสวยงาม และที่นี่ผมก็เจอหลุมอะไรสักอย่าง สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ Tie finger butthole โอ้ว้าว สวัสดีครับคุณรานีคุณมาอยู่ตรงนี้นี่เอง เมื่อความรักไม่สมหวัง เราก็ต้อง move on ครับ เนื่องจากตัวละครผมเป็นตัวละครหญิงนะครับ เท่านี้มันก็จะเป็นยูริ sex brutal ได้แล้ว แต่งสิครับรออะไร และตอนนี้เราก็ได้ซิมมามากพอที่จะเดินทางต่อกันได้แล้วครับ เย่เย่ เฮ้ยเฮียอะไรวะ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  อะไร มึงมาไง นี่ไง มึงอยู่นี่เอง ไอเรือเฮีย เออ เรียบร้อยครับ คนพายเรือ นั่นอะไร นั่นบอสใช่ไหม โอเค ไม่ได้เตรียมใจมาสู้บอสกลับก่อน <laughs> โอเคมา ผมกลับมาแล้ว ไหนมีอะไรให้สู้ มา Fire Giant come โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มาตายเลยเหรอวะ โอ้โอ้ยรอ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  Fire Giant come on boy โอเค เข้า phase 2มี phase 2ด้วยเหรอวะ มึงจำเป็นต้อง โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตว่าตรงพุงมันเป็นหน้าคนนี่หว่า โอ้ยแม่งดูเจ็บชิบหายเลย อย่า อย่าอายจะทำอะไร โอ้โห กูฟัน โอ้โอ้โอ้ไฟ ไฟ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยังกับไฟเยอร์ ฟันขา ฮะ ตาปลา รับบริการถอดตาปลาไอสัตว์ ไอ้หลบหลังมันหลบหลังมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ฮี โอ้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 ระเบิด โอ้ มา Serious mode activate ข่วนขาแม่งข่วนขาแม่ง โอเค โอเคเข้าเฟส2โอเค ได้คุณ คราวนี้ต้องได้มึงจะกิ้งแล้วเพี้ยอะไรบ่อยๆเรียบร้อย ฮะ สวยงามเอาทีโพสไปต่อไปคือบนนั้นใช่ไหม โอ้ มันดูจะมีบอสอีกตัวมากเลยแต่ไม่เป็นไร เอา ลงไม่ได้ก็ไม่มีใครบอก เชิงเงงเงงเงง นั่งสิ โอ้มี cutscene ด้วย One ring to rule them all อะคุณ อือหือ
Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
Where am I? What? กูอยากกลับบ้าน โอ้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 เย็ดเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกิ้งเกินโอเค มันยังไม่รู้ตัวว่าเรามา stealth ผ่านไป stealth ผ่านไป ระวังซ้าย แทงดากแม่ง ลุกขึ้นมา ไฟไล่กับ ผมอยากกลับบ้านแล้ว ให้ผมได้กลับบ้านได้ไหม มังกรอยู่ข้างหน้า กูก็เห็นบินเต็มฟ้าเนี่ยกูจะไปยังไงเรียกม้าได้ไหมเรียกม้าไม่ได้โอเควิ่งอย่างเดียว น่าจะมา โอเค โอเคทางหนีอยู่นู่นมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว กูเข้าแล้วบายLost Gate อยู่นี่ขอบคุณครับ โอ้กลับบ้านได้แล้วโอเค จะรออะไรอ่ะโอ้มีปราสาทอยู่แถวนี้ด้วย มึงเอาคุณหน้าประตูเลยครับ มาดิ โอ้ โอ้แค่นี้คิดว่าเก่งแล้วครับง่ายๆครับแค่เนี้ย easy โอ้ Do you want to build a snowman? โอ้ย โอเค กูเพ่นก็ได้กูไม่สู้แล้วไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้เหี้ยอะไรวะ โอเค หมาสู้ไอหมาตัวพวกนี้สู้ได้ มา ช่วยด้วยเจ๊จ๋า ยิงอีกฝั่งหนึ่งเจ๊ยิงอีกฝั่งหนึ่ง เจ๊ฝั่งนี้ เจ๊มันมาแล้ว โอ้ยซา มาห้องบอสมา โอเค อย่างนี้นี่เอง โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาพุ่งมาพุ่งมาลบฟันกิ่งหลัง1 2โอเค อีกทีเดียว โอ้ยอย่า มา1 yes สวยงาม โอ้ยแม่งเหนื่อยชิบหายเลยครับ
Sister, where did you go? You promised me when we turn 14, we go to see the stars. I've been waiting ever so long. Forever and ever it seems. Sister, where did you go? Dear sister, you're finally here. No time to waste. Let's see the stars.